นเ,เนี่ยหมือนแอปในนี้เนี่ยมาไว้ในโทรศัพท์บอกบอกได้ไหมคะพี่ป้านะอาพี่สาวพี่เขยพาคนมาเอาดอบลิ์มาไว้ในโทรศัพท์เนี่ยเห็นเห็นแอปอะไรบ้างทิกตอ,อกก็อยู่ในโทรศัพท์เห็นไหมคะสีเขียวก็อยู่ในโทรศัพท์เอาแอปต่างๆมาไว้ในโทรศัพท์บ้านฟ้าก็อยู่ในโทรศัพท์ทําได้ไหมคะพาคนมาดาวโหลดตรงเนี้ย ในใครคิดว่าทำได้ในใครคิดว่าทำได้สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเติมบุญสมยาเข้าเข้ากลุ่มหรือยังคะเพราะกัแตัเห็นดาวน์โหลดดาวน์โหลด,ด,ดเอายาสีฟันไปแล้วได้อัปเกรดรหัสหรือยังกูว่าก็แต่ว่าจะจะทักไปอยู่นะคะหนึ่งเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของกัแตัได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มหรือยังคะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม